ดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการไปหลอกลวงนะฮะ หลอกลวงคนว่าสามารถที่จะฝากเข้ารับราชการทหารได้นะครับ
ครับ
หลายคนอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็อยากให้ลูกหลานมาเป็นข้าราชการเป็นทหารได้จะยิ่งดี และถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นทหารหน่วยพิเศษได้ก็จะยิ่งดีมากๆ
ครับ
วันนี้ทางตำรวจนะฮะเขาสนธิกำลังทหารไปจับกลุ่มคนคนหนึ่งอยู่ที่หัวหินนะเขาแอบอ้างว่าเขาสามารถที่จะฝากลูกหลานของชาวบ้านเข้าไปทำงานรับราชการเป็นทหารนะฮะแล้วก็ไปอยู่ในหน่วยงานที่เรียกว่าเป็นหน่วยงานที่ต้องการของหลายๆคนนะฮะซึ่ง ทางตำรวจกับทหารเขาไปจับกลุ่มได้คาบ้านพักนะครับนายคนนี้ชื่อว่านายจรินทร์ รัตนวิจิตร์ ตกเป็นผู้ต้องหาแอบอ้างเบื้องสูงครับมีผู้ร้องเรียนมา3รายนะฮะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามทหารก็นำหมายศาลมณฑลทหารบกที่ 15 จังหวัดเพชรบุรีครับเข้าไปบุกที่บ้าน นายจรินทร์เนี่ยนอนอยู่ที่บ้านนะฮะ
ครับ
คือจากการไปสอบถามคนที่ถูกหลอกเนี่ยเขาบอกว่านายจรินทร์จะอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้กองอัดหรือว่าเสธ.อัด
อืม
แล้วก็ไปหลอกลวงฮะชาวบ้านว่าตนเองสังกัดทหารอยู่หน่วยหนึ่งสามารถที่จะไปฝากบรรดาลูกหลานของชาวบ้านที่อยากเป็นทหารเนี่ยให้เข้ารับราชการได้
ค่ะ
คนก็หลงเชื่อฮะมีคนโอนเงินไปให้นะครับเป็นล้านกว่าบาทไปตรวจที่บ้าน มี ปืนสั้นบีบีกัน1บอกอยู่ในขอไป1กระบอกอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ครับ
มีคอมพิวเตอร์ชุดใหญ่อยู่ในห้องนอนมีวิทยุสื่อสารแล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคารของไทยพาณิชย์3เล่มแต่ว่าเป็นชื่อของภรรยากับชื่อของลูกพี่ลูกน้องมีโทรศัพท์5เครื่องพร้อมเอกสารต่างๆอีกหลายรายการนะครับโดยเอกสารทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าน่าจะมีส่วน ในการไปหลอกลวงไปแอบอ้างเบื้องสูงก็เลยยึดหลักฐานเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะมีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมนอกจากนายจรินทร์แล้วจะมีคนอื่นเกี่ยวข้องหรือเปล่าตอนนี้ตำรวจกำลังเก็บอยู่นะฮะแล้วก็นำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.หัวหินนะครับ
ครับ ครับตำรวจก็เชิญผู้เสียหาย3รายที่ถูกนายจรินทร์คนนี้แอบอ้างว่าเป็นผู้กองอัดหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีบอกว่าจะฝากเข้ากรมทหารได้ เป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ3รายรวมกัน 1,600,000 บาทและยังมีผู้เสียหายอีก1รายที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกันตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามตัวคุณผู้ชมถ้าดูอยู่แล้วอาจจะคุ้นหน้านายอัดคนนี้หรือว่าคนที่อ้างเป็นเสธ.อัดนะครับก็สามารถไปติดตามได้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่หัวหิน